ทางหนองคายแล้วก็ผ่านมาทางอุดรธานีเพื่อที่จะไปที่ภาคตะวันออกของเราก็คือที่มาบตา
Bên Lào đấy, từ Vân Nam về về Viêng Chăn rồi thì qua tỉnh Nong Khai, tức là cái tỉnh khác.
ครับ แล้ว
Theo cái uh, dự dự án của Trung Quốc là làm như vậy.
ไทยออกไปมาเลเซียและสิงคโปร์ด้วย
Và tương lai thì như vậy là cái và qua Mã Lai, qua Mã Lai.
จากที่เวียดนามทางฮานอยใช่ไหมครับที่มาทางเวียงจันทร์เนี่ยที่ใกล้เวียงจันทร์ที่สุดนี่ครับอย่างนั้นคงคงเป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องขยับเข้าไป
Và anh hỏi và anh nói như vậy là nó
ที่อุดรธานีเนี่ยของเรามีพื้นที่
một vạn bảy nghìn ba trăm sáu cây số vuông,
ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกตำบล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน
một trăm năm mươi sáu xã, sáu mươi nghìn dân.
ความเจริญมีความยากจนแล้วก็ผู้คนยังทำนาอยู่นะครับ
Còn cái mười chín cái này thì như vậy là hiện nay cái chính của họ vẫn là nông nghiệp.
อุดรธานีนี้ในตัวจังหวัดเนี่ยมีความเจริญเติบโตซึ่งขยายตัว
Năm năm qua như vậy là tỉnh Udon có những cái sự phát triển tăng cao hơn trước nhiều.
ในจังหวัดต่างๆที่ที่เขาขายอยู่ที่กรุงเทพนะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างบริษัทลุมพินีบริษัทเนี่ยแสงสิริ เอ พี ลุมพินีเนี่ยซึ่งเขาประสบความสำเร็จที่กรุงเทพเนี่ยเขาขยายตัวมาสร้างที่จังหวัด